ครับ ตอนนี้เราก็ มาตรวจการบ้านก่อนนะครับ เราตรวจการบ้านก่อน มีใครมาอีกไหมไม่มี ตรวจการบ้าน
อาจารย์ผม อาจารย์เดี๋ยวผมขอถามนิดนึง
ได้ครับ
อาจารย์นี่ไอ้ที่เราอัด วิดีโอเราได้ได้ได้ทุกตอนไหมครับ
อ่า
หรือวันต่อวัน
ก็ อะไรนะ หมายถึงนะ
หรือวันต่อวัน
ไม่ไม่ได้ทุกตอนครับแล้วก็กลับไปดูเมื่อไหร่ก็ได้ครับ
เราจะเก็บไว้ดูตรงไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับหมายถึงว่ามันอยู่ใน YouTube นะครับ วิดีโอที่ผมอัดเนี่ย
อ่าผมยังหาไม่เจอเลยยูทูบ
อ๋อ
ดู
ก็อยู่ในไลน์ครับ
ดูดูดูที่อาจารย์ส่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ในไลน์อ่ะอ๋อดูที่อาจารย์ส่งมาเนี่ย
ใช่ครับเดี๋ยวผมดูหน่อย คือ ผมปรับให้มัน ให้ให้มันกล้องผมไม่ได้อะ ผมจะปรับยังไงเนี่ย เออเปิดกล้อง ทำไมเปิดกล้องตัวเองไม่ได้อะ มีใครรู้การแก้ปัญหาบ้างครับผมเปิดกล้องตัวเองไม่ได้ อืม ครับ ใครหายไปเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ไม่ได้หายนะครับ เอ่อคือหลวงพ่อประสิทธิ์ลองดูในดูในไลน์กลุ่มนะครับในไลน์อ่ะ ในไลน์กลุ่ม
ครับ
ในไลน์กลุ่มผมจะส่ง มันจะมีโน้ตด้วยครับอยู่ในโน้ตกดเข้าไปดูในโน้ตแล้วก็คลิปการสอนนะครับ ทุกครั้งที่จะดูครับให้มาเปิดผ่านโน้ตตัวนี้ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ยครับเวลาเข้าไปก็จะเข้าไปในหน้าตานี้ ห้องเรียนทางไกลของเราเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยห้องเรียนทางไกลเนี่ยมันจะมีว่า ทางขวาบนสุดนะครับเห็นไหมครับเขียนว่าโน้ต ขวาบนสุดตรงนี้ครับโน้ตคลิกเข้าไป อ่าพอคลิกเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาอย่างที่ให้ดูนะครับแล้วก็จะมีคลิปการสอนครับแล้วก็จะมี World Wide Web เนี่ยฮะตัว YouTube เนี่ยตัวเนี้ย พอเราเอานิ้วไปจิ้มตรงเนี้ยมันจะขึ้นไป เป็นวิดีโอวิดีโอที่ปรากฏใน YouTube ที่ผมสอนไว้ จะมีอยู่นี้หมดเลยครับเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอ เราก็สามารถดูได้ ดูได้ตามนี้เลย
ครับเดี๋ยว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 จะจบนี้เดี๋ยวผมลองใหม่
ได้ครับ
จะลองดูใหม่
ครับ โอเคครับ เรามาดูกัน มีใครมา ครับ ครับอ่ะโอเคงั้นเรามาเฉลยกันก่อนแล้วกัน อันนี้ผมเฉลยไปก็ตรวจตรวจเลยนะครับ ตรวจตามแล้วกันนะครับว่าอะไรถูกอะไรผิด โอเคปากกาสีน้ำเงินถูกแล้ว อาการลันมีในปรุงทิงเท่านั้นผิดนะครับเพราะว่า มีในนับปรุงด้วย เอทีลิงมีสามการันก็ผิดนะครับเอทีลิงมีกี่การันครับ ห้าการันนะครับ R E E U U อุอูไม่มีในปรุงลิงก็ผิดนะครับ อุอูมีอยู่แล้วในปรุงลิงครับ อาการันไม่มีในนปุงสักกลิงอ่ะถูกต้องครับอาการันมีในลิงทั้งสามผิดนะครับ อาการันมีแค่ สองลิงครับปุงลิงกับนปุง อุการันมี ในลิงทั้งสามอ่ะถูกต้องนะครับ การันคือสระที่สุดศัพท์นะครับ ศัพท์ที่มีการันต่างกันจะมีวิเคราะห์ มีวิธีการแจกวิภัตติต่างกันถูกต้องครับศัพท์ที่มีการันเหมือนกัน จะมี การแจกวิภัตติเหมือนกันผิดนะครับ ถึงจะมีการันเหมือนกันก็จริงแต่ว่าถ้าคนละลิง ก็แจกต่างกันครับ คนละลิงก็แจกต่างกัน รู้สึกว่าปากกาผมจะค่อนข้างช้านะครับ น่าจะพิมพ์ไวกว่าแต่ไม่เป็นไร เราไปต่อนะครับ แม้จะมีการรันเหมือนกันแต่คนละลิงก็แจกเหมือนกันไม่ได้ การรันเหมือนกันแต่คนละลิงแจกเหมือนกันไม่ได้ถูกต้องนะครับ อีกับอูเป็นอีกับอูการันเป็นได้ลิงเดียวคือนับปุงสักกลิง อะไรนะมีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อีและอีกับอุการันเป็นได้ลิงเดียวคือนับปุงส่วนอาเป็นอิทธิลิงอย่างเดียว อันนี้ข้อข้างหลังถูกต้อง ข้างหน้าอีกับอุอีกับอุการันเป็นได้ลิงเดียวคือนับปุงอันนี้ก็ผิดนะครับ มันเป็นได้ทั้งปุงลิงและนับปุงนะครับตรงนี้ผิด ดังนั้นข้อนี้ก็ผิดนะครับไม่ถูกทั้งหมด อะเป็นได้สองลิงคือปุงลิงและนับปุงก็ถูกต้องครับ อีเป็นได้สองลิงคือปุงลิงและนับปุงอันนี้ผิดนะครับ อีเป็นได้เฉพาะปุงลิงกับ อิตถีลิง
อิตถีลิง
นะครับ อูเป็นได้สองลิงคือปุงลิงและอิตถีลิงถูกต้อง ต่อมา อันนี้ก็ ใช้เป็นปากกาโอเค คติยะอะไรการันครับอาการัน อาการันนะครับลิงอะไรครับ ลิง ปุงลิงนะครับ
ลิง
วานอนก็เป็น อาการันในปุงลิงเหมือนกันครับ รู้สึกว่าผมต้องปรับอักษรให้มันใหญ่ขึ้นหน่อยนึง โอเค อาสีดาเป็นลิงอะไรครับ เป็นการันอะไรครับ ใครทำมาแล้ว เป็น
อะการัน
อาการันใน ลิงอะไรครับ ปุงลิงหรือนะปุง
ปุงลิง
ปุงลิงนะครับ ใช่ปุงลิงเหรอปุงลิงหรือนะปุง ใครตรวจมาแล้วบ้างครับ ผมก็ลืมไปบางคำ อ่าอาซีดาเป็นปุงลิงถูกต้องครับ อ่าต่อมาครับปริสาเป็นลิงอะไรครับอาอะไรการันอาการันใน อิทธิลิงนะครับ ครับตอนนี้เฉลยอยู่นะครับเฉลยอยู่ อิทธิลิง นะครับ ต่อมาครับวินยูเป็น อะไรการันอูการันใน ปุงลิงนะครับ และชูเชือกก็เป็น อุการันใน
ลิง
อิทธิลิง
ชูเชือก ลิง
ราชินีก็เป็นอีการันใน
ลิง
อิทธิลิงนะครับ กะรีช้างเป็นอีการันใน ปุงลิงนะครับ
ลิง โอ้โห ลิง
ไม่ใช่นะปุงนะ กะรีช้างเป็นปุงลิงนะครับ มันเป็นสิ่งมีชีวิตจับต้องได้มัน มันไม่ใช่เป็นว่าโดยสมมุตินะครับอันนี้เป็นลิงตามกำเนิดนะครับกะลีช้างเนี่ยเป็นลิงตามกำเนิดครับ คือเกิดมาแล้วมันก็เป็นเพศเลยเพศชาย อ่าต่อมาสีหาครับเป็นอาการันใน ปุงลิงนะครับ พยาคาก็เป็นอาการันในปุงลิงเหมือนกัน ต่อไป นี้ทันนะครับ ไม่ค่อยยากผมไปเดี๋ยวเรื่องเร่ง เราจะได้อธิบายเนื้อหาต่อ พยาธิเป็นอะไรพยาธิเป็นอะไรครับ อะไรกาลันอีกาลัน ในสระอีกาลัน ในปุงลิงนะครับ ต้นโพก็เป็น อีกาลันครับใน ปุงลิงนะครับ ราศีก็เป็น อีกาลันใน ปุงลิงนะครับ หัตถีช้างก็เป็นหัตถีช้างก็เป็นสระอีกาลัน ใน ปุงลิง สามีก็สระอีกาลันนะครับใน ปุงลิง พระเทวีก็ อีกาลันใน อิตถีลิง เสสุสะพานก็เป็น ปุกาลันใน ปุงลิง เกตุก็ ปุกาลันในปุงลิงเกตุนี่หมายถึงอะไรครับธง นะครับ ราหูก็อุกาลันนะครับ ใน ปุงลิง ขันติก็อีกาลันใน อิตถีลิงนะครับ สันติก็เป็น อีกาลันใน อิตถีลิง โหลครับไม่มีอะไรไหมครับเห็นเหมือนจะมีใครมีใครพูดอะไรอยู่ ต่อมาก็อิทธิฤทธิ์ก็เป็น อีกาลันใน อิตถีลิงนะครับ ไม่มีใคร แป๊บหนึ่งนะครับ พัทธา อ่าโอเค เดี๋ยวบางคนที่เพิ่งมาใหม่ พูดที่มันให้กดเข้าไปที่มีต ข้างบนล่าง ต่อมาครับอาคี อีกาลันลูกตาเป็นใน ปักขีในตาเป็นนาปุงสักกลิงนะครับ อาจีเปลวไฟก็อีกาลันใน
นะปุง
นะปุงนะครับ ตับปีก็ อีกาลันใน นะปุง จักขุในตาก็เป็น อุกาลันใน นะปุง มันมีวิธีสังเกตนะเวลาเราสวดมนต์ครับคนที่สวดบ่อยๆเคยได้ยินคำว่าจักขูนี้ไหม จักขูนี้ เพราะว่าเป็นพหุวจนะ มันก็จะทำให้เรารู้ว่าเป็น ปุงลิงหรือเป็นนปุงสกลิงธนุธนูอุกาลันใน ในอะไรครับในลิงอะไร
อุปา ใน นะปุง
นปุงนะครับ ทะลุไม้ก็เป็นอุกาลันใน นปุง การให้ก็เป็น อาการันใน
นะปุง
นปุงนะครับ อ่ะทุกขังเป็นอาการันอันนี้เราเดาดูกันได้อยู่แล้วลิงอะไรครับ ใครรู้บ้าง ทุกโขหรือทุกขัง
ทุกขัง
ทุกขังนะครับเป็นนปุงนะครับ ส่วนถ้าหากเราเห็นว่าเห็นเคยเห็นคำว่าทุกโข เห็นคำคำว่าทุกโขครับถ้าเราเห็นกันนะครับ ถ้าเราเห็นคำว่าทุกโขส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนี้ครับ อ่า ปุริโส ก็คืออันว่าบุรุษทุกโขเป็นทุกข์ คือเขาทำหน้าที่เป็นคำคุณนามครับ เป็นคุณนามชนิดหนึ่งเราเรียกว่าวิกฤติกตาก็เนี่ยปุริโสทุกโขก็คือตัวนี้เป็นวิเศษณะของปุริโสครับ บุรุษเป็นคนทุกข์ นะครับเป็นผู้ทุกข์ ก็คือมีความทุกข์นั่นเองแต่ถ้าหากว่าเราบอกว่าทุกขัง ทุกขังทุกขังตัวนี้เป็นประธานครับอันว่า ความทุกข์ นะครับ มีข้อสังเกต ไปต่อ หน้าสุดท้ายแล้วไหมหน้าสุดท้ายแล้ว อาการัน สีในนปุงนะครับ สีเลนะ ปัญจสิ
สีเหลือง
สีลานินะครับ หิรัญญาก็อาการันในนปุงนะครับ ช้างพัง อุการันใน ปุงลิงหรือนปุงครับ หรืออิทธิลิง
ลิง
อิทธิลิงนะครับ อิทธิลิง
อิทธิลิงตามกำเนิด
แล้วก็ ใช่ครับตามกำเนิดเลย แม่ยายก็เป็น อุการันในปุงลิง
อิทธิลิง
อาการันใน สัทธาอาการันในอิทธิลิงนะครับ เมธาปัญญาก็
ปัญญา
อาการันใน
ปัญญานปุง
เมธาเมธาเมธา ปัญญาก็เป็นอิทธิลิงครับเมธา
อ่ะ เมธา
เมธา
อาการันในอิทธิลิง
ผมผมเช็คให้อีกทีนึงก็ได้ถ้าใครสงสัย
เมธา
เมธา เมธายะนี่เนี่ย เมธาจำผมจำได้ว่ามันเป็น เมธาน่าจะเป็นอิทธิลิงครับ อ๋อ เราลืมไปเลย มันมีข้อสังเกตหนึ่ง อ่ะ สระอาอาการันครับอาการัน อาการันอาการันมีในลิงอะไรครับ
นปุงสกลิง
ฮะ น้ำปงสักลิงมีอาการันด้วยเหรอ เอาใหม่เอาใหม่
อิทธิลิงครับอิทธิลิงอิทธิลิงครับ
อาการันเป็นอิทธิลิงทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย
อาการันอิทธิลิงครับ
ใช่ครับมาในอาการันก็เป็นอิทธิลิงหมดเลยแล้วอันนี้เราเราแทบไม่ต้องคิดเลย เป็นอิทธิลิงหมดเลยครับ อืม โอเค อ๋อผมพิมพ์ผิดแล้วเนี่ย โอเค อ่ะ จบแล้วมีใครมีคำถามไหมครับ มีคำถามในส่วนนี้ มีไหมครับ อ่า